เอาก่อนกลับบ้านขอหนึ่งเพลงแม่เขาบอกว่าให้ลงคลิปแม่ร้องเพลงทุกวันก็เลยเอาก็แม่ไม่ร้องให้ทำยังไงเนี่ย
เอาลองอยู่บ่นี่ลองได้อยู่เพราะว่าเฮ็ดงานบ่มีใหญ่ปานใด
อ่ะขอหนึ่งเพลง
ฮัลโหล
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมอ่ะขอ
ว่ามันไหมนะ
อ่ะขอหนึ่งเพลง
เพลงตะวันลับฟ้านะคะก็เคยก็เคยลองก็เคยลองดูแล้วล่ะแต่ว่า มันเหมาะกับตะวันจะลับฟ้าแล้วนะ
อืม
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึง ท้องทุ่งนา ที่จังตาอ่านคนนี้คงคอยวาง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบน ก็จะทน ก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
เออ กลับบ้าน
เสียงเสียงผู้เฒ่ามันกระเบิดเนาะ
<laughs> เออ
แต่กี้พลังเสียงแม่เยอะได้เก่งเดี๋ยวนี้พลังเสียงแม่ไม่มี
อืม
แต่มันก็ไปตามไว้เนาะตะกี้แต่เด็กหน่อยกับไม่อายใครนะคะ แต่นี่มันเฒ่าแล้วจ้าแต่แต่ยางกันได้เซ้าเมียก่อนค่ะ
ตะโกนนะ ไป
เออกำลังเห็ดเกิดอยู่ ไปทีนี้เราจะกลับบ้านนะคะงานอยู่ที่บ้านก็เยอะแยะ